สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับช่วงเที่ยงของวันจันทร์นะคะ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาค่ะ พรุ่งนี้ก็เอ่อ เข้าเดือนเมษาแล้วเนาะแม่ค้านะคะก็มาทำโปรโมชั่นนะคะ เป็นชุดที่สองให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ วันนี้ชุดโปรโมชั่นวันนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มนะคะ ก็มีหลายแบบหลายทรงเนาะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าทรงแรกเล่มแรกเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากเล่มที่หนึ่งเลยค่ะ เล่มที่หนึ่งเล่มนี้นะคะ เล่มนี้จะเป็นเหล็กรางหมอนไม้นะคะ ที่แม่ค้าก็เคยขายอยู่นะคะ เขาชื่อว่า พระหวดปลายตัดแบบนี้เนาะพระหวดปลายตัดนะคะ กว้างนะคะอยู่ที่สามนิ้วค่ะ ยาว สิบจุดสี่ สันเจ็ดมิลค่ะ น้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เป็นพระหวดปลายตัดเหล็กรางหมอนไม้เนาะ ด้ามจับอยู่ที่ห้านิ้วนะคะ เป็นด้ามบ้องนะคะ ด้ามบ้องก็ สามารถต่อท้ายต่อไม้ตรงท้ายได้นะคะ เอาไว้ฟันไม้ หรือว่าเอาไว้ฟันพวก วัชพืชต่างๆนะคะ ถ้าเป็นด้ามบ้องแบบนี้ก็จะหมดปัญหาในการ ด้ามแตกด้ามร้าวเนาะเล่มนี้นะคะ ทุกเล่มเป็นราคาโปรโมชั่นที่แม่ค้าทำให้นะคะ ดูความคมค่ะ เล่มนี้นะคะ จากราคาปกติที่เคยขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเหล็กรางหมอนไม้ด้ามบ้องนะคะ ชุดนี้แม่ค้าให้ราคา เก้าร้อย บาทค่ะ ทุกเล่มมีฝักให้นะคะ ฝัก พี วี ซี แถมให้ทุกเล่มแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยนะคะ ปลายทางไม่บวกเพิ่มค่ะ ต่อไปเล่มที่สองเขามีสามเล่มเนาะ เอ่อบ้องเอ่อบ้องเหล็กรางหมอนไม้เล่มนี้นะคะ กว้าง สองจุดหก ค่ะ ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันหกมิลน้ำหนัก หกร้อย กรัมค่ะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เคยใช้เนาะแบบนี้นะคะเขาก็จะใช้อ่าส่วนมากก็ใช้ในสวนเนาะใช้ในสวนไว้ตัดไม้แบบนี้นะคะ บางท่านก็ต่อท้ายได้นะคะ เล่มนี้เล่มที่สองค่ะ อ่าน้ำหนักก็ไม่หนักมากนะคะ เล่มนี้หกร้อยกรัมค่ะ หนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามจะเป็นพระหวดปลายตัดแบบนี้นะคะ เล่มที่สามค่ะ กว้าง สองจุดหก ยาว สิบเอ็ด นิ้วสันแปดมิลค่ะ เล่มนี้สันใหญ่นะคะ น้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะแม่ค้าให้ราคาเล่มละเก้าร้อยบาทนะคะจะเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพัน บาทค่ะ ราคานี้แถมฝัก พี วี ซี ให้แล้วก็จัดส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มสำหรับปลายทางนะคะ ต่อไปเล่มที่สี่เล่มที่สี่จะเป็นเหล็กรางหมอนไม้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นด้ามบ้องเนาะ กว้าง สองจุดหก ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันเจ็ดมิลน้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เล่มนี้น้ำหนัก เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นวันนี้ไหมคะ ให้ราคาเล่มละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ด้ามจับ ห้า นิ้วค่ะ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัมนี่ก็หนักนะคะเนี่ย สำหรับฟันไม้โดยเฉพาะนะคะ เหล็กรางแบบเหล็กรางอ่าด้ามบ้องแบบนี้เนาะ คมกริบค่ะ วันนี้มีมาสองเล่มนะคะสำหรับด้ามบ้องเอ่อด้ามบ้องทรงเหน็บแบบนี้เนาะ ต่อไปเล่มที่ห้าค่ะ กว้าง สองจุดห้า ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันเจ็ดมิลน้ำหนักหกร้อยกรัมค่ะเล่มนี้ เล่มนี้ไม่หนักมากเนาะหกร้อยกรัมนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่อยากได้หนักมากนะคะเหล็กรางหมอนไม้นะคะ จากราคาปกติ หนึ่งพัน บาทค่ะ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทสำหรับน้ำหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมนะคะ วันนี้แม่ค้าให้ราคา เล่มนี้ค่ะหกร้อยกรัมเก้าร้อยบาทนะคะ เล่มนี้เพราะว่าเล่มนี้มันหนักกว่าเมื่อกี้ เล่มห้า เก้าร้อยบาทค่ะ เล่มสี่เจ็ดร้อยห้าสิบกรัมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับเหล็กรางด้ามบ้องนะคะ ต่อไปเล่มที่ เล่มที่เท่าไหร่เนี่ยหก <laughs> เล่มที่หกเล่มนี้ค่ะ เล่มนี้จะเป็นทรงมีดครัวแบบนี้นะคะ เป็นเหล็กรางหมอนไม้เนาะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว เก้าจุดสี่ สันหกมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมค่ะ อ่า ราคาวันนี้ไหมคะ ให้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ทุกเล่มเป็นราคาที่ลดแล้วนะคะ จากราคาปกตินะคะ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะ เล่มนี้ ต่อไปเล่มที่เจ็ดค่ะ เล่มที่เจ็ดจะเป็นอ่า แลมโบ้ปลายตัดนะคะ แต่เขาเป็นเล่มอ่าไม่ยาวมากนะคะ เล่มนี้ค่ะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว เก้า นิ้ว สันเจ็ดมิลน้ำหนัก หกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ เป็นเหล็กรางหมอนไม้นะคะ เป็นปลายตัดแบบนี้ด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะอ่าถ้าอ่ารุ่นขนาดนี้นะคะเขาไม่ใหญ่มากเนาะก็เข้าครัวทำครัวได้ฟันไม้ได้นะคะสำหรับสำหรับแลมโบ้เหล็กรางหมอนไม้นะคะ ดูความคมค่ะ คมหวานมาก คมกริบค่ะ เข้าครัวทำครัวได้นะคะสำหรับเล่มสั้นๆกระทัดรัดแบบนี้เนาะเล่มนี้นะคะแม่ค้าได้ให้ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ แปดค่ะแลมโบ้เล่มเล็กเล็กกว่าเมื่อกี้เนาะ เล่มนี้นะคะ กว้าง สองจุดสี่ ยาว แปด นิ้วค่ะ สันเจ็ดมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อ่าเล่มนี้มันเล็กกว่าเล่มเมื่อกี้ เล่มนี้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชอบเล่มเล่มเล็กๆไม่ใหญ่มากนะคะ เล่มกระทัดรัดเข้าครัวทำครัวสบายเลยค่ะ เล่มเล่มเล่มนี้เล็กกระทัดรัดมากเลยค่ะห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะสำหรับเล่มแปด เล่มเก้าเล่มเก้าจะเป็นบางตอนะคะบางตอที่น้ำหนักไม่เยอะมากนะเพราะว่าแม่ค้าคัดเล่มที่ไม่หนักมากนะคะ เล่มที่หนักๆก็มีเนาะแต่ จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะรุ่นนี้ค่ะเล่มที่เก้ากว้างสามนิ้วยาว แปดจุดหนึ่ง สันเจ็ดมีน้ำหนักหกร้อยห้าสิบกรัมค่ะ หกร้อยห้าสิบกรัมสำหรับบางตอสำหรับท่านไหนที่ชอบบางตอไว้ ไว้สับกระดูกนะคะสับกระดูกเข้าครัวนะคะสำหรับบางตอเนาะ คมกริบค่ะ น้ำหนักไม่เยอะมากนะคะสำหรับท่านไหนที่ไม่ชอบหนักมากค่ะปกติบางตอของแม่ค้าจะ เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยห้าสิบกรัมอย่างเงี้ยค่ะเก้าร้อยกรัมก็มีเนาะ <laughs> แต่ชุดนี้จะประมาณห้าร้อยห้าสิบถึงหกร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อย่างเล่มอย่างเช่นเล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบกว้าง สองจุดห้า ยาว แปดจุดหนึ่ง สันหกมิลน้ำหนักห้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะเล่มเล็กกระทัดรัดไม่หนักค่ะใช้อ่าสับกระดูกแบบผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะเบาๆค่ะ เล่มไม่หนักมาก เล่มนี้ค่ะเล่มที่สิบเอ่อเล่มที่ เล่มที่หกถึงเล่มที่สิบนะคะเป็นมีดครัวเนาะไหมคะให้ราคาอ่าโปรโมชั่นวันนี้ราคาเล่มละเจ็ดร้อยบาทพร้อมฝักพร้อมส่งค่ะคมกริบเลยค่ะ ทุกเล่มมีฝักให้นะคะต่อไปเล่มที่สิบเอ็ดเล่มสุดท้ายสิเล่มที่สิบเอ็ดจะเป็นดาบนะคะดาบแบริ่งค่ะดาบแบริ่งที่แม่ค้าอ่าขายในชุดก่อนๆเนาะอ่าชุดนี้เขาเหลืออีกเหลือเล่มเดียวนะคะเล่มสุดท้ายแม่ค้าเอามารวมกับชุดนี้นะคะดาบแบริ่งเยอรมันเล่มนี้นะคะกว้างกว้าง หนึ่งจุดสี่ ยาว สิบห้าจุดสี่ ค่ะสันห้ามิลนะคะน้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกรัมนะคะเป็นเหล็กแบริ่งเนาะราคาที่เคยขายอยู่เรื่อยๆราคาที่เคยขายอยู่ปกติอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะวันนี้เขาเหลือเล่มเดียวไหมคะให้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทสำหรับดาบแบริ่งแบบนี้นะคะด้ามจับเก้านิ้วคอเหล็กค่ะ ดาบแบริ่งเหลือเล่มนี้เล่มสุดท้ายนะคะราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ ทุกเล่มเป็นราคาโปรโมชั่นนะคะโปรโมชั่นสิ้นเดือนเนาะถ้าพี่ๆสนใจชุดนี้มีทั้งหมด สิบเอ็ด เล่มค่ะก็ทักหรือโทรนะคะ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะขอดูรูปชัดๆอีกทีในไลน์ได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ